สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่หนึ่งเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะหลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่แล้วก็เขามาเป็นเจ็ดแปดตรงๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้นะคะโค้งสุดท้ายตัวเลขของปู่วัดป่าอุดร ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืมเอาเจริญพร
ค่ะปู่
อืมนี่ที่มือโศกมือมันแล้วเนาะ
ค่ะ
ฮอดแล้วมื้อนี้ก็เลย
ค่ะปู่
อาทิตย์นึงครับอืม
ค่ะ เอฟ ซี ท่านถามหาไว้ด้วยค่ะโค้งสุดท้าย
กูก็ อืม
เพิ่นว่าเอ็ดมินอย่าลืมตามให้ในเด้อโค้งสุดท้ายว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า
อืมเพิ่นก็อยากได้เป็นโตก็อยากนั่นเนาะ
ค่ะ
ก็อยากได้เป็นโตก็อยากได้นั่นล่ะก็บ่อยากลงทุนหลายคือว่านั่นล่ะ
มือมือมันคักกับมือนี่ล่ะปู่เพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเป็น ปู่ก็ฝันอยู่ดอกแต่ว่า มันเป็นฝันในทางที่ดีเห็นไหม
ค่ะปู่
แต่ แต่เพิ่นบ่ให้เป็นโตแต่ว่าปู่ก็ว่ามันเลขเข้าแล้วล่ะฝันจังซี่ก็เลย
ค่ะ
ปู่ว่ามันเลขก็เข้าแล้วล่ะแต่ว่า คันมันบ่เข้านี่เพิ่นต้องมาบอกเป็นโตคือจังงวดหกสามมันนะ
ค่ะ
งวดนั้นเพิ่นก็บอกเป็นโตได้ว่าคนสิไปซื้อเลขแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้มันมันบ่เป็นจังซั่นแหมผู้ที่เว้าความฝันสู่ฟังเด้อ
ได้ค่ะปู่
ผู้ฝันว่าได้ไปอั่น อั่น ลงน้ำมานะ ฝันได้ไปลงน้ำนี่มันดีคือกันเด้
ลงน้ำ ไปไปโล่งน้ำหรือว่าไปลงน้ำค่ะปู่
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำอยู่ในห้วยในสาจังซี่ล่ะเป็นแต่ว่าเป็นห้วยบ่เป็นสา
อ๋อ ค่ะ
เป็นห้วยนี่แห่งที่แบบที่ว่าคนสิได้น้ำไหลนะผู้ว่า
ค่ะ
เพราะว่ากันเป็นสาเนี่ยมันยังที่แคบพุ่นนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลำห้วยเพราะว่าคนที่ได้เป็นได้น้ำกูเป็นสายคือสายน้ำนี่นะ
ค่ะ
คนที่ได้ น้ำจังซี่นะแบบลักษณะผู้ฝันว่าผู้ที่เปรียบจังซี่นะ
ค่ะ
เปรียบก็จัง ก็จังผู้ฝันว่าได้หอมสิล่ะกันได้หอนี่ก็ มีคนได้น้ำลายเราก็ซื้อเสียงดังก้องสินะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบนั้นคือกัน ปู่ว่าฝันเนี่ยไปลงน้ำอาบน้ำนี่ล่ะเล่นน้ำบางทีล่ะ
ค่ะปู่
เราเป็นน้ำน้ำก็เป็นน้ำห้วยสายห้วยจังซี่นะ
ค่ะ
น้ำสายห้วยปู่ว่ากันห้วยฝันดีทั่วนี่หมู่เมียก็แม่นว่าได้เป็นตัวมันก็เลขเขาแล้วนะสนอกเป็นก็ที่มาย้ำให้แต่เป็นสิ่งดีๆนะ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าเลขเขาแล้วละเพิ่นให้แล้วละก็ส่งตัวปู่ลงไปนั่นละ
ค่ะปู่
มือที่ปู่เน้นให้นั่นละมือเขามานั่นละ
ค่ะ
ได้เขียนลงอีกบ่
ก็สิทวนให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังอีกเทื่อนึงค่ะปู่ห่าเที่ยบางคนเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นบ่เห็นคลิปนั้นน่ะนะค่ะปู่
อืม อืม อืมเอาไปเขียนลงก็ได้เนาะ
ค่ะ
อืมเอามันก็มีอยู่หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
แล้วก็สองตัวผู้ก็จับออกเป็นเก้าสี่
ค่ะ
หกสี่
ค่ะ
ห้าศูนย์
ค่ะ
เอออาจจะมีเพิ่มอยู่บ่ได้เพราะว่าเมื่อนั้นฝันเห็นแม่ไหม
ค่ะปู่
ฝันเห็นเห็นผู้แม่เพิ่นมาข้าวเดียวบ่นะ
ค่ะ
เอาคือมาหน่อยแท้ก็เห็นหน่อยแต่ปู่ยังว่าเอ้าแต่เก่าเพิ่นมาน่ะมันจะเป็นเลขสี่สอง
อืมเขาก็เพิ่มมื้อนี้สี่สองเข้าไปนำเนาะค่ะปู่
เออเออแล้วเราสิมีสี่สองเพราะว่างวดนั้นเพิ่นมาเพิ่นยับขึ้นทั้งพ้นผู้ว่ามันสี่สามเห็นว่างวดนั้นมันออกสี่สามเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เห็นเพิ่นแป๊บเดียวสิมันสี่สองอ่ะล่ะ
ค่ะปู่
สี่สองสองสี่ล่ะแต่มันเพิ่นกลับเนาะแต่ว่าสี่สองล่ะเขียนสี่สองล่ะ
ค่ะ
เห็นเพิ่นยามใดมันจะเป็นจังซี่นะ
ค่ะ
อืมแต่มันมีตัวเพิ่ม
จ้ะ
แต่ว่าคันคันเป็นตัวไม้นี่เด้อเขียนเป็นตัวไม้นำเด้อคันนั้นผู้สิตีให้เบิ่งหาเทียคันแม่นอันที่เพิ่นให้ล่วงหน้าน่ะนะ
ค่ะ
คันคันมันบ่ออกมื้อนี้เลขตัวนี้มันสิออกเป็นหวดรุ่นเลยวันต่อไป
ค่ะ
ที่ปู่เล่นน้ำเนี่ย
ค่ะ
อาบน้ำนี่ว่าต่อไปอาบน้ำอยู่ห้วยนี่ปู่สิคันคันแม่นมันบ่มาหวดนี้เลขตัวนี้มันสิเป็นหวดหวดวันที่สิบหกเลยนะ
ค่ะ
อ่าอันนั้นผู้ที่ตีหาอืมสี่สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าค่ะ
อืมเป็นสี่หนึ่งห้าเพราะว่ามีผู้หญิงอาบน้ำผู้หนึ่งแล้วกับผู้ชายอีกสองคน
ค่ะ
ผู้เลขที่ว่าน้ำปูนี่เป็นทหารแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นสี่แล้วก็น้ำจะเป็นหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คันคันอันนี้ให้ว่าเอาเพียไว้คือคันแม่นบ่มาหวดนี้ก็จะเป็นหวดหนาเด้อ
ค่ะปู่
เพิ่นเพิ่นที่ให้ล่วงหน้าก่อนจังสี่นะ
ค่ะ
นั่นแหละตัวตัวตัวนี้วันต่อไปก็สิมีตัวเพิ่มนี่คือจังเป็นสี่สองแล้วก็สี่หนึ่งห้านะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวสี่สองนี่คืออยู่ในหมวดนี้ละ
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวตัวสี่หนึ่งห้านี่คันบ่มาหวดนี้สิเป็นหวดหนาเลยนะหวดวันที่สิบหกเลย
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นสิให้ล่วงหน้าจังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามื้อแลงนี่ต้องสิเป็นวันพระเพราะว่าเลขออกแล้วเพิ่นสิมาให้ปู่บ่ได้จังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นสิให้อาจจะให้ล่วงหน้าคือมื้อนี้นะ
ค่ะ
อืมเพิ่นคือเพิ่นให้เมื่อคืนนี่มันบ่ทันเป็นวันพระจังซี่นะมื้อนี้มันเป็นวันพระแล้ว
ค่ะ
นั่นล่ะเอาเอาเอาให้พิจารณาเบิ่งก็ได้ฮะจะผู้ใดมักก็ก็เอาลองมาไว้นำก็ได้เพราะว่าหาเทียเพิ่นให้มันเป็นหัวนี้นะ
ค่ะ
นั่นล่ะปูปูปูเป็นสองให้เป็นสองข้างตัวนี้ตัวสี่หนึ่งห้านี่เพราะว่าผู้ใดไปลงน้ำกันว่าท่านก็เป็นในนิมิตที่ดีนะ
ค่ะ
คือเลขเขาแล้วนะกันผู้ฝันลักษณะแบบนี้คันเห็นพายุคันเห็นเขาคันได้หอคันได้อาบน้ำมันสิแม่นล้วนนะ
ค่ะ
ลัทธิของผู้มันจะเป็นลัทธิแบบนี้นะ
ค่ะ
ลัทธิที่ดี
ค่ะ
แต่ว่าผู้ก็มั่นใจล่ะคือว่าเลขเขาแล้วเพราะว่าเห็นเขาเห็นหน้าเขาเห็นมัดเขาเห็นนั่นนี่มันเป็นนิมิตที่ดีแล้วนะคือเลขเขาแล้วนะ
ค่ะ
นั่นล่ะปู่ก็เลยให้ม้วนเก่านี่ล่ะแต่ว่าเป็นตัวใหม่ก็คือมีแค่สี่หนึ่งห้ากับสี่สองเนาะ
ค่ะ ปู่คะม้วนเก่านี่ปู่ไล่มาหมดทุกตัวแล้วไปค่ะนี่
อืม ก็ซุ่มซุ่มจิตเอฟมินเขามาเมื่อนั้นนี่ซุ่มเอฟมินเขามาเมื่อนั้นมันมีม้วนเท่านี้นะเราก็เขามาหมู่รุ่นเป็นผู้ตัวจับออกนะก็เอาให้เพิ่นเบิ่งน้ำเมาเป็นพิจารณาเอานะ
อ๋อ ค่ะปู่
อืมแต่ปูปูตัวเต็นเน้นนี่คือคือตัวเก้าซีนะ
เก้าสี่ป่ะคะปู่
เออเก้าซีนี่วงกลมแดงเลย
ค่ะ
เก้าซีแล้วก็ห้าศูนย์
ค่ะ
เออตัวหนึ่งหกกันโล่มโยมเลยจับออกบ่ฮู้มือนั่นไหม
หนึ่งหก
เออเมื่อนั้นได้เว้ากันอยู่เขามาว่าได้จับออกไปบานว่าได้หัวสมุดหัวนั่นมานะ
เอ่อ เดี๋ยวเขาหน่อยเขียนลงเพิ่มค่ะเขาหน่อยกับว่าแน่ใจค่ะปู่
อืมเพราะว่าเมื่อเพราะว่าเพิ่นให้เป็นโตที่แรกที่แรกเพิ่นบอกว่าสิบหกนะ
ค่ะ
กูก็เลยว่าสิบหกกับสิบเก้าตัวเดียวกันเลยให้ว่าสิบหกสิบเก้านะ
ค่ะปู่
อืมเพราะว่าสิบเก้านี่เห็นอยู่นี่เขียนลงอยู่นี่แต่ว่าสิบหกบ่เห็นอยู่นี่นะ
จ้า
เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นให้สิบหกปุ๊บเลยเอามาเสี่ยงเบิ่งก็เลยได้ไปอ่าอันเอาหลับหัวเฮียนงานเด้
ค่ะ
มันเลยได้หน่อยๆเด้
ค่ะ
บัดปูเลยมาเสี่ยงเป็นสามตัวเป็นหนึ่งศูนย์หกแล้วกันหนึ่งศูนย์เก้าเลยฝันมาได้เห็นป้าเขาเลยเด้
อ๋อ ค่ะ
อืมให้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
เอานั่นล่ะปูกันเน้นชุดเก่านี่แหละชุดที่ลงไปเมื่อนั้นล่ะเด้อเลขก็ตัวเลขก็เปลี่ยนแปลงเด้อ
ค่ะ
ตัวเลขยังเป็นชุดเดิมชุดที่ปูเน้นเห็นป้าเขานั่นล่ะเห็นว่าได้ไปเกี่ยวเขาไปมัดเขานั่นล่ะ
ค่ะปู่
ปูก็มั่นใจว่าชุดนั่นล่ะคือเลขเขาแล้ว
ค่ะ
อันที่ให้ไม่นี่ก็สี่หนึ่งห้านี่ก็พิจารณาเบิ้ง
ค่ะ
เพราะว่าอาจคือเป็นใจล่วงหน้ากันนั่นก็เอาติดๆไปน้ำจะน้อยก็ได้
ค่ะ
เอาปุ้ยอวยพรให้เด้อ
ค่ะปู่
ให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอมินสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ให้เฮงปังๆแต่จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะ
มาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสุผู้สุคนเอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะตัวเลขของปู่มื้อนี้นะคะ มีหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก สี่หนึ่งห้า เก้าสี่ หกสี่ ห้าศูนย์ สี่สอง แล้วก็หนึ่งหกนะคะ ปู่ให้เน้นอยู่ที่ตัวเลขเก้าสี่กับห้าศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ แนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันหมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องครับ การลงทุนกะมีความเสี่ยงสูงนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อให้พิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ พี่น้องคะขอบบุญขอบคุณสำหรับคลิปแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ